สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยเรียนที่ หก นะคะ เรื่องของคุณธรรม จริยธรรมที่ควรทราบเกี่ยวกับการออกแบบ Animation Infographic ค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จริยธรรม หมายถึง หลักศีลธรรมจรรยาที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศค่ะ ตัวอย่างของการกระทำที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรม เช่น การนำภาพหรือข้อมูลส่วนตัวของบุคคลไปลงบนอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาต การใช้คอมพิวเตอร์ในการขโมยข้อมูลการเข้าถึงข้อมูล หรือคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะ ความคุ้มครองที่มีให้แก่เจ้าของของผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะ ซึ่งถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งที่มีคุณค่าค่ะ ทางเศรษฐกิจเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวข้องกับงานอันมีลิขสิทธิ์ของตนค่ะคุณธรรมจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และสารสนเทศนะคะ หรือที่รู้จักกันในตัวย่อ พี เอ พี เอ ค่ะ ประกอบไปด้วย สี่ ประเด็นค่ะ คือ หนึ่ง ความเป็นส่วนตัว Information Privacy ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศค่ะ โดยทั่วไปหมายถึงสิทธิที่จะอยู่ตามลำพัง และเป็นสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเอง ในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น สิทธินี้ใช้ได้ครอบคลุมทั้งในปัจเจกบุคคล กลุ่มบุคคล และองค์การต่างๆ ค่ะ สอง ความถูกต้อง Information Accuracy ในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อรวบรวมจัดเก็บหรือว่าเรียกใช้ข้อมูลนั้นนะคะ คุณลักษณะสำคัญประการหนึ่งคือความน่าเชื่อถือได้ของข้อมูลค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลด้วยค่ะ ดังนั้นข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะนำเข้าฐานข้อมูล หรือรวมถึงการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยอยู่เสมอค่ะ สาม ความเป็นเจ้าของ Information Property สิทธิความเป็นเจ้าของ หมายถึง กรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน ซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้ เช่น คอมพิวเตอร์ รถยนต์ หรือว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่จับต้องไม่ได้ เช่น บทเพลง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่สามารถถ่ายทอดและบันทึกลงในสื่อต่างๆ ได้ค่ะ สี่ การเข้าถึงข้อมูล Data Accessibility ปัจจุบันการเข้าใช้งานโปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์ มักจะมีการกำหนดสิทธิ์ตามระดับของผู้ใช้งานค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าไปดำเนินการต่างๆ กับข้อมูลของผู้ใช้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเป็นการรักษาความลับของข้อมูลค่ะ การเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอมยินยอมนั้น ถือเป็นความผิดจริยธรรมเช่นเดียวกับการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ คือเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆต่องานอันมีลิขสิทธิ์ของตนค่ะ ประกอบด้วยกันดังนี้นะคะ หนึ่ง ทำซ้ำหรือดัดแปลง สอง เผยแพร่ต่อสาธารณชน สาม ให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ หรือสิ่งบันทึกเสียง สี่ ให้ประโยชน์อันเกิดจากลิขสิทธิ์แก่ผู้อื่นค่ะ ห้า อนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ตามข้อ หนึ่ง สอง สาม โดยจะกำหนดเงื่อนไขอย่างใดหรือไม่ก็ได้ แต่ที่ไม่เป็นการจำกัดการแข่งขันโดยไม่เป็นธรรมค่ะ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตราที่ สิบสี่ ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ หนึ่ง โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะ สอง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือว่าก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนค่ะ สาม นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา สี่ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ ที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ห้า เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามข้อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มาตราที่ สิบหก ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ เติม หรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่นใด โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของหน่วยเรียนที่ หก คุณธรรม จริยธรรมที่ควรทราบเกี่ยวกับการออกแบบ Animation Infographic ค่ะ ค่ะ จากเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าส่วนใดส่วนหนึ่งจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับผู้เรียนทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ